วันนี้นะครับเราสองคนพาทุกคนมาอยู่ที่ฝั่งธนบุรีบอกเลยเราจะไปเที่ยว3ย่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่3 ย่านจุฬาแต่เป็น3ย่านฝั่งธนย่านที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าวังเดิม
ใช่ ใช่เลยค่ะ
ถูกไหมฮะซึ่งเด็กฝั่งโขงไม่ใช่ฝั่งธนอย่างผมเนี่ยผมไม่รู้หรอกผมก็ต้องให้เจ้าถิ่นนี่แหละพาเที่ยว
ค่ะ ใช่ป้าเป็นเด็กฝั่งธนค่ะคุณป้าจะพาไปเลยนะคะทุกคนเชิญเลยค่ะ
ได้ครับป้าแมะ บายป้าแมะนำป้าแมะนำเลย
ได้เลยค่ะ
มาที่ย่านแรกกันเลยดีกว่านะครับซึ่งก็คือย่านวังเดิมนั่นเองชาวฝั่งธนอาจจะคุ้นหูกันอยู่แล้วแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเราสามารถเดินทางมาถึงย่านวังเดิมได้หลากหลายวิธีทั้งล้อรางเรือเลยล่ะครับอย่างวันนี้เราสองคนใช้บริการรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินลงสถานีอิสรภาพล่ะครับ
ใช่เลยค่ะซึ่งเป็นการเดินทางที่สะดวกมากๆเลยนะคะหรือแม้กระทั่งคนไม่สะดวกมา MRT จะมารถเมล์ก็ได้นะคะมีผ่านหลายสายหรือจะเลือกมาทางเรือก็ได้นะคะ
แล้วเดี๋ยวนี้ถนนหนทางหรือทางเท้าในกรุงเทพเขาก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับป้าแมะ
จริงค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันสำหรับกลุ่มเปราะบางเอยหรือว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นเรียบๆราบๆที่สามารถเดินทางได้ก็สะดวกปลอดภัยถนัดทางไหนมาทางนั้นเดินไม่ได้ก็สามารถมาได้นะคะทุกคน
ถูกต้องฮะ ใครที่จะมาวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารก็จะเห็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือที่คนแถวนี้จะเรียกกันติดปากว่าศาลเจ้าพ่อตากวัดหงส์นะครับโดยในสมัยกรุงธนบุรีวัดแห่งนี้นะครับได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นวัดหลวงในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระองค์มักเสด็จเจริญพระกรรมฐานในพระอุโบสถหลังว่างจากพระราชภารกิจเมื่อเสด็จสวรรคตจึงมีการสร้างศาลขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชอนุสรณ์บางตำรากล่าวว่าศาลแห่งนี้เป็นศาลพระเจ้าตากสินแห่งแรกในประเทศไทยล่ะครับ ป้าแม้จริงๆแล้ววัดหงส์เนี่ยถูกตั้งชื่อตามคนจีนคนหนึ่งนะฮะเขาชื่อหง
เบียร์รู้ได้ไง
ผมรู้
รู้จากไหน
ผมอ่านป้ายเอา
เอา เราไปดูซิข้างในจะมีอะไรบ้าง
สีในสมัยนั้นเนี่ยคือไม่น่าเชื่อว่าสี ก็ยังคลาสสิกถึงในสมัยนี้นะเวลาการเลือกสีเขาอะ
ใช่ค่ะ เป็นน้ำเงินทองน้ำตาลขาวแดงอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ คือมันไม่ตกยุคอะไม่ตกยุคเลย
ถูกต้องถูกต้อง มาเร็วมาเร็วเบียร์ สวยมากเลยน่าสักการะที่สุด
พระอุโบสถวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารถือว่าใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของฝั่งธนบุรีเลยนะครับประตูด้านนอกนั้นมีลวดลายปูนปั้นรูปหงส์และดอกไม้ด้านในก็เป็นลวดลายสีแบบจีนปนฝรั่งพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะในสมัยอู่ทองสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาละครับหน้าพระประธานจะมีหลวงพ่อแสนพระพุทธรูปสำริดนวโลหะสีดำปางมารวิชัยศิลปะสมัยเชียงแสนละครับ ด้านในพระอุโบสถโดยรอบมีภาพจิตรกรรมฝาผนังบนแผ่นผ้าใบเป็นภาพพระพุทธประวัติและภาพจิตรกรรมสีฝุ่นตำนานพระแก้วมรกตประดับด้วยไม้แกะสลักอย่างสวยงาม ไอ้เสานี่12 ต้นนี่แบบมีความหมายอะไรไหมฮะ
ก็เท่าที่ทราบก็จะเป็น 12 ราศีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมาดูได้ว่าในชีวิตเราก็อยู่ใน 12 ราศีนี่แหละก็มี 12 ต้นที่ค้ำชูโบสถ์นี้ให้สวยงามนะคะ
โอ้ย โอ้สาธ
สาธุจริงๆค่ะ
ุสาธุสาธุสาธุ
อยากจะเชิญทุกคนมาเที่ยวชมนะคะแล้วก็จะได้เห็น
ผมต้องมา
ความเป็นโบราณก่อนจะถึงปัจจุบันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือต้องมายืนอย่างที่เรายืนตรงนี้จริงๆนะเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยพ่อแม่ขอบคุณมากเลยนะพาไปที่อื่นมีที่ไหนที่พา
ใช่ ได้เลยมีอีกค่ะน้องเบียร์เราไปกันค่ะ
มีอีกนะ โอ้ไปเลยครับ
ไปกันต่อค่ะ
วิหารหลวงพ่อทองคำภายในจะมีพระพุทธรูปจำลองสมัยต่างๆประดิษฐานอยู่แต่ที่สำคัญก็คือหลวงพ่อทองคำเดิมนั้นองค์พระถูกพอกด้วยปูนปั้นอยู่ในวิหารร้างจนภายหลังเกิดรอยกระเทาะเห็นเนื้อด้านในเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสมัยสุโขทัยยุคกลางเนื้อทองคำผสมนวโลหะบริเวณฐานพระก็จะมีตัวอักษรสมัยอู่ทองจารึกอยู่ด้วยนะครับลักษณะองค์พระถือเป็นแบบอย่างพุทธศิลป์สมัยสุโขทัยที่งดงามสมบูรณ์แบบอย่างยิ่งล่ะครับ นี่คือทองอุไรถ้าเกิดว่าพลิกๆอลามนี่เต็มไปหมดเลย
เต็มเลยค่ะแล้วก็สวยงามเป็นสีเหลืองเลยนะคะน้องเบียร์
แล้วบ่อน้ำมนต์อุ้ยป้าแม่บ่อขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิป้าแม่คือแต่เดิมนี่เขาทำอะไรเนี่ย
เป็นที่ส่งน้ำของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะทำไมใหญ่ขนาดนี้นะคุณผู้ชม
สระน้ำมนต์ที่กล่าวกันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงใช้ประกอบพระราชพิธีส่งน้ำมนต์เมื่อมีพิธีสำคัญของแผ่นดินในสระน้ำมีหินอาคมขนาดใหญ่ฝังอาคมหรือพุทธคุณทั้ง4ทิศและมีที่ตั้งพลับพลาที่ประทับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยในแต่ละทิศนั้นจะบอกว่าน้ำมนต์ที่จุดนี้เสริมมงคลเรื่องใดสามารถที่จะนำมาล้างหน้าหรือประพรมก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราหมดจากวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปวัดไหนกันต่อฮะ
ถูกต้องค่ะ วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารนะคะ
ราชวรวิหารนั่นหมายถึงนี่คือวัดหลวงหมดเลย
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
เป็นไงสวยไหมน้องเบียร์สวยไหม
ป้าแม้ที่วัดโมลี
โลกยาราม
ตรงนี้นี่มีความสำคัญยังไงบ้างฮะ
ขอเล่าง่ายๆนะคะวัดโมลีซ้ายมือของคุณป้านี่นะคะเรียกว่าวิหารฉางเกลือนะคะสมัยพระเจ้าตากสินเนี่ยตรงนี้จะสร้างเป็นที่สำหรับเก็บเกลือสำหรับ
ครับผม ทำไมต้องแบบถึงกับสร้างเก็บเกลือฮะสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
เกลือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการรบก็คือเอาไปถนอมอาหารพกไปกินระหว่างทางได้ปลาได้เนื้อมาก็ต้องทาเกลือแล้วตากไว้กินไม่งั้นเนื้อปลาที่ได้มามันก็จะเน่าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าไม่มีอันนี้นะน้องเบียร์นะ
โอ้ย ถ้าไม่มีนี่กองทัพเดินไม่ได้เลยนะ
รบแพ้เลยป้าจะบอกให้เพราะไม่อิ่มท้องก็ไม่มีแรงไปรบ
เอ้ยถูกแล้วของก็จะเน่าเสียง่าย
เพราะฉะนั้น ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เป็นที่เก็บเกลือสมัยโบราณแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาสร้างเป็นวัดก็เลยสร้างตรงนี้เป็นวิหารฉางเกลือส่วนทางขวานะน้องเบียร์
อ๋อก็เลยต้อง โหจริงจังเลยอ่ะขวามือฮะ
อันนี้เป็นพระอุโบสถของวัดโมลีโลกยารามซึ่งเดี๋ยวจะมีพระอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะพากันไปไหว้พระข้างในนะคะว่าพระเนี่ยสวยงามองค์ใหญ่โตขนาดไหน
พระอุโบสถลักษณะทรงไทยยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์หลังคามุกลด3ชั้นมุงกระเบื้องเคลือบสร้างขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่2พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยมีพระพุทธโมลีโลกนาถเป็นพระประธานในพระอุโบสถซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณหล่อด้วยสำริดปางมารวิชัยซึ่งก็มีพุทธลักษณะที่งดงามมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราอิ่มบุญกันไปแล้วนะครับคราวนี้ต้องมาอิ่มท้องกันบ้างละครับกับย่านที่โด่งดังเรื่องอาหารการกินนั่นก็คือย่านตลาดพลูนั่นเองเรียกได้ว่าตลาดพลูเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยเพราะมีหลากหลายเส้นทางให้ทุกคนได้เลือกเดินทางกันอย่างสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นทางรถโดยสารสาธารณะ รถกระป๋อ รถไฟ รถ BRT BTS MRT และทางเรือ และตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันตรงตลาดพลู
ใช่แล้วค่ะ
ว่ากันว่าถ้าพูดถึงตลาดพลูก็จะนึกถึงหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นกุยช่ายเอ่ยก๋วยเตี๋ยวหลอดเลยอะไรขนมเลยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมจะได้กินไหม
ถูกต้อง ได้กินอยู่แล้วน้องเบียร์แต่ที่เหนืออื่นใดมีของเด็ดกว่านั้นที่คุณป้าอยากจะนำเสนอที่นี่จะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งเรียกว่าหมี่กรอบจินหลีหรือเรียกว่าเต็กเฮงแต่ถ้าพูดแค่นี้ไม่มีใครรู้จักนะคะต้องบอกว่าหมี่กรอบร5ทุกคนถึงจะรู้จักเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยอยากจะพาน้องเบียร์และหลายๆคนเนี่ยไปลองชิมดูว่าหมี่กรอบร5มันเป็นยังไงแบบไหนมันเด็ดกว่าอย่างอื่นไหมไปแล้วไปแล้ว
ไป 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 ไปไป
นี่ค่ะน้องเบียร์
โอ้ถึงแล้วเข้าเลยไหม
มีกรอบจินหลีเต็กเฮง
เข้าเลย โอ้โห ป้าแม้
ว่าไงลูก
คุกเสร็จหรือยัง
กำลังคุกอยู่เลยรอนิดนึงของอร่อยต้องรอน้องเบียร์ ลองชิมค่ะเราต้องลองชิม
เอามา ได้เวลาสักที
อยากให้ทุกคนเห็นนะคะว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้น่ากินมากเลยนะคะหอมมากเลยนะคะหอมกรอบ
อุ้ยสวยอ่ะ อืม อืม เป็นไงฮะ
ๆ อร่อยมากค่ะ อยากให้ทุกคนมาชิมนะคะมีกรอบรอห้า
บ่ายนี้นะอีกกี่วัดผมก็ไม่กลัวนะไปได้เรื่อยๆนะ
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะอร่อยมากค่ะ
ใส่ได้ใส่นะ ตอนนี้ถ้าโดยสเต็ปเลยนะฮะเมื่อทานคาวแล้วต้องตบด้วยของหวาน
แน่นอนค่ะป้าอยากจะแนะนำนะคะขนมเบื้องไทยตลาดพลูนะคะน้องเบียร์
อันนี้คือบังเอิญเดินมาเจอใช่ไหม
แน่นอนยืนหน้าร้านเขาพอดีเลยเพราะเป็นถนนข้างหน้าพอดีชื่อว่าคุณสรินทิพย์ขนมเบื้องนะคะ
ครับผม
ซึ่งอยากจะบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
ต้องลองลูกต้องลองไปเลย
ขอบคุณมากครับ เรียบร้อย
นี่นะคะสรินทิพย์ขนมเบื้องไทยนะคะและแล้วก็เป็นของน้องเบียร์ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ชิมเลยค่ะ
ผมขออนุญาตให้ผู้ใหญ่ก่อนเลยครับ
ไม่พี่กินแล้วพี่กินแล้ว ไม่อยากจะบอก
เอาเหรอ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเติมพลังกันแล้วก็ไปลุยกันต่อที่ย่านสุดท้ายกันเลยซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมมรดกทางวัฒนธรรมอันเก่าแก่เอาไว้มากมายกับย่านวัดกำแพงล่ะครับ
ซึ่งย่านนี้นะคะป้าเนี่ยคุ้นเคยมากเลยนะคะเพราะวัดกำแพงเนี่ยอยู่ในเขตภาษีเจริญการเดินทางมาแถวนี้หรือแถบนี้นะคะก็มีหลากหลายเส้นทางนะคะซึ่งไม่ไกลเลยนะคะทุกคนสามารถจะเลือกเส้นทางมาได้แล้วถ้าง่ายๆสะดวกสะดวกก็คือตามเส้นทางที่เราสองคนนำพามานะคะในทุกย่านที่เรานำเสนอนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับพร้อมแล้วเราไปลัดเลาะริมกำแพงกันเลยดีกว่าที่วัดกำแพงแล้วครับ ป้าแมะนี่คือวัดที่ดูเก่ากว่าวัดที่ผ่านมาทั้งสองวัด่เลยนะ
ใช ใช่แล้วน้องเบียร์ดูปูนปั้นวิจิตรบรรจงขนาดนี้น่าสนใจมาก
โอ้โห วัดกำแพงเนี่ยนะฮะอยู่ในช่วงยุคไหนที่สร้างมา
อือฮึ จากที่ศึกษามาคร่าวๆนะคะทุกคนน่าจะเป็นอยุธยาตอนปลายเพราะดูจากศิลปะที่เห็นกับรูปร่างหน้าตาขององค์พระเนี่ยนะคะที่เป็นรูปวาดเนี่ยน่าจะเป็นอยุธยาตอนปลาย
ฮะ ฮะ บอกเลยดูจากปูนปั้นลายปูนปั้นนะยังมีความคมอยู่นะ
สวยมาก
สวยมากแล้วแบบมีมิติจัดเลยเอาจริงๆผมใช้คำง่ายๆเลยมีมิติจัดเลย
ใช่ใช่ ละเอียดมากน้องเบียร์ไปดูได้เลยนะคะ
จริงๆฮะ
ข้างในเนี่ยจะมีจิตรกรรมฝาผนังมีเรื่องราวหลายเรื่องมากเดี๋ยวจะพาไปดูนี่เห็นไหมคะ
เดี๋ยวมาดูหน่อยข้างในเป็นไงป้าแม่
น้องเบียร์ดูสิลูกเป็นจิตรกรรมฝาผนังแบบโบราณ
อุ้ย อุ้ยป้าแม่ดูตรงนี้
โอ้โหเนี่ยดูสิเนี่ยมีพระนางแม่ธรณีบีบมวยผม
นี่ ผมรู้สึกถึงอะไรรู้ไหม ความเป็นแฟนตาซี
ใช
คือมีความเป็นแฟนตาซีดูมีความเป็นนิทานดูเป็นแอนิเมชันน่ะนี่ผมไปไกลแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
่ นี่ไง ก็จินตนาการได้นี่มีพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนู้นนะก็จะเป็นการผจญภัยในแต่ละส่วนแต่ละยุคว่าท่านเจออะไรมาบ้างผ่านอุปสรรคอะไรเนี่ยเห็นเลยอย่างสวยงาม
อ๋อ
อันนี้เราก็เห็นแล้วว่าจิตรกรรมฝาผนังเป็นยังไงอยากจะมานำเสนอเรื่องพระประธานในโบสถ์อันนี้นะคะข้างหลังก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังเหมือนกันนะน้องเบียร์ดูสิแต่ก็จะถลอกเลอะเลือนไปแล้วแต่ตัวองค์พระเนี่ยเป็นปางมารวิชัยเรียกว่าหลวงพ่อบุษราคำเห็นไหมดูแท่นที่ประดิษฐานที่สวยงามมีการประดับเพชรนินจินดาให้ดูสวยงามอยากจะให้ทุกคนได้มาสักการะพระบุษราคำในวัดนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่มองไปน้องเบียร์ลองดูสิท่านอร่ามมากแล้วก็น่าศรัทธาเป็นยิ่งนักแล้วก็เป็นวัดเก่าขนาดกลางที่มีคุณค่าทางศิลปะตั้งแต่สมัยปลายอยุธยามาถึงปัจจุบันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนจริงนะคะ
ครับผม ดูน่าใจดีเราเข้าไปไหว้กันหน่อยไหม
ได้เลยค่ะ
ด้านหน้าของวัดกำแพงจะมีตลาดน้ำคลองบางหลวงซึ่งเกิดจากความร่วมมือของวัดและคนในชุมชนเน้นให้คนในชุมชนได้มีที่ทำมาหากินขายสินค้าที่ทำขึ้นเองหรืออาหารสูตรที่ได้รับการตกทอดมาจากอดีตละครับให้กับนักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับวิถีชุมชนริมคลองบางหลวงซึ่งยังคงวิถีชุมชนดั้งเดิมเอาไว้เป็นอย่างดีล่ะครับป้าแม่ครับชุมชนที่นี่เขาดูอบอุ่นจังเลยนะครับแถมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางเดินเพื่อเชื่อมไปชุมชนแต่ละชุมชนแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยค่ะดูนี่นะคะทางลาดสำหรับรถเข็นเรียกว่าให้คนทุกกลุ่มทุกวัยสามารถมาท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขและมาด้วยกันทั้งครอบครัวก็ได้นะคะเช่นคุณตาเดินไม่ได้เราก็พาคุณตามาร่วมได้ทำให้เกิดความสุขในครอบครัวจากทางลาดทางชันที่เขาจัดไปให้นะคะ
เยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ
ข้างบนมีอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
ว้าวน้องเบียร์
อุ้ย
น้องเบียร์นี่นะคะคือพ่อแก่สวยงามมากเลย้รูปพ่อแก่หัวโขนเนี่ยแล้วมีหัวโขนตัวเล็กนะของจริงเลยค่ะน้องเบียร์จริงทุกอันเล่นได้จริงทุกอันด้วยแล้วเขาจะมีชุดแสดงหุ่นเชิดอันเล็กด้วยเหมือนละครโจหลุยส์ที่เราเห็นนะคะ
เดี๋ยวนะ โอ อันนี้คือของจริงใช่ไหมฮะ ไม่เคยเห็นเลยใกล้ๆอย่างนี้เลยนะ
อันเนี้ยสวยมากเลยแล้วก็แบบเหมือนจริงเท่าที่เคยรู้ทุกคนจะต้องเรียนก่อนว่าจะต้องเชิดยังไงเพราะการเชิดไม่ว่าจะเป็นยักษ์เป็นลิงหรือเป็นตัวอะไรก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกัน
คือเราต้องรำเป็นด้วย
ใช่เพราะที่
รำเป็นหุ่นก็จะรำไปด้วย
ป้าเคยดูเนี่ยคนเชิดจะต้องใส่ชุดสีดำแล้วต้องรำได้ออกท่าทางได้หุ่นถึงจะเชิดได้ตามนั้นเล่นกันที่ไหนนะคะในบ้านศิลปินเนี้ยมันจะมีเจดีย์อยู่กลางบ้านซึ่งเขาจะใช้เป็น
ใช่ เอาแล้วเล่นกันที่ไหนอะ
background ในการที่เขาแสดงหรอกเป็นเจดีย์ที่เก่าโบราณมากน้องเบียร์
เฮ้ย ป้าแม่เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือเจดีย์เก่าเจดีย์โบราณเลยนะ
ซึ่งอยู่พร้อมชุมชนมาดูสิคะสภาพแวดล้อมเนี่ยเดิมๆมีทั้งต้นมะละกอต้นมะม่วงสารพัดต้นคือเป็นของโบราณเป็นพื้นที่ของบ้านเขาเลยเขาไม่ได้จัดแต่งมา
แล้วเดี๋ยวเวลาการแสดงเขาก็แสดงที่เนี่ยตรงนี้
ใช่เวลาเรามองเนี่ยมองจากตรงนี้ไปก็ได้ชั้นล่างก็ได้ชั้นบนก็ได้
ฮะ ที่เราพามาเที่ยวทั้ง 3 ย่านนี้ก็เพื่อให้ทุกคนรู้จักกับแหล่งท่องเที่ยวมรดกทางวัฒนธรรมในย่านฝั่งธนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการต่อยอดอดีตปรับปัจจุบันสร้างคุณค่าคลองบางกอกใหญ่ผ่านเส้นทางล้อรางเรือโดยสำนักการวางผังและพัฒนาเมืองของกรุงเทพมหานครซึ่งนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในอีกหลายๆโครงการที่สำคัญของกรุงเทพมหานครด้วยแนวคิดการพัฒนาเมืองในมิติใหม่ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนอย่างยั่งยืนเพื่อให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครสำหรับทุกคนล่ะครับ